สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเข้าสู่วันที่ 3 แล้วนะคะ อันนี้ ในช่วงกลางวันที่ยังไม่ได้ทานมื้อกลางวันเข้าไป นะคะ อันนี้เป็นผลจากการเล่นมาแล้ว 2 วัน เดี๋ยววันที่ 3 จะเล่นเบาๆ เพราะว่ารู้สึกว่าไม่ไหวแล้วนะคะ ขาเริ่มก้าวไม่ไหว เพราะว่ารู้สึกเหนื่อย ไม่มีแรงวันนี้ก็เลยว่าอาจจะเป็นปั่นจักรยาน cardio สัก 30 นาที แล้วก็เล่นแบบเบาๆพอไปเริ่มกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 4 แล้วนะคะ เมื่อวานเล่นไปแล้วเป็นวันที่ 3 แต่เล่นแบบ cardio แค่ปั่นจักรยาน 45 นาทีเนาะด้วยความที่แบบมีความเจ็บปวดนะคะ ร้าวที่ขาก็เลยขอพักเล่นเบาๆ 1 วันนะคะ ก็ปั่นจักรยานเสร็จเรียบร้อยวันนี้เป็นวันที่ 4 ค่ะ เมื่อคืนก็จัดหนักนะคะหมายถึงจัดหนักในการกินนะคะ จนถึงดึกเลยวันนี้ก็เลยต้องมาเอาออกสักหน่อย เริ่มต้นที่ขาก่อนค่ะ3ท่านะคะ อันนี้จะเป็นท่าแรกเครื่องแรกเล่นหน้าขา ค่ะจบไปแล้วค่ะท่าแรกนะคะ3เซตค่ะเซตละ10ถึง12 ครั้งนะคะ แล้วแต่กำลังที่เรามีค่ะ เมื่อกี้เล่นไป 10 ครั้งนะคะ3เซตทีนี้เรามาท่าที่ 2 ค่ะ เป็นส่วนของขาด้านหลังนะคะ จนถึงตั้งแต่ก้นลงไปค่ะเนาะ ต่อไปค่ะเป็นขาทางด้านในนะคะ เป็นท่าที่ 3 ค่ะ หลังจากที่เล่นขาแล้วค่ะมาต่อด้วยหลังค่ะ เซตละ 12 ครั้งค่ะ แล้วก็ 3 เซตเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ไปต่อด้วยไหล่ค่ะ ต่อไปเป็นท่าไหล่นะคะ อันนี้จะเล่นไหล่หน้าค่ะ ถ้ามีเทรนเนอร์นะคะอยู่ประจำยิมเนี่ยอย่าลืมนะคะ ปรึกษาเขาก่อนสอบถามเขาก่อนว่าเล่นยังไงนะคะ เพื่อลดอาการบาดเจ็บเพราะว่าไหล่เนี่ยสำคัญเลย ถ้าบาดเจ็บมาแล้วก็โอ้โหพักยาว3 เซตนะคะ ก็เพิ่มน้ำหนักแล้วแต่หรือบางคนอาจจะแบบไม่ใส่น้ำหนักเลยเฉพาะแค่เหล็กตัวนี้มันก็มีน้ำหนักแล้วนะคะ ก็ต้องระวังบาดเจ็บด้วย สู้ๆในคลิปทุกคนอาจจะเห็นว่าเล่นเร็วมากจริงๆไม่ใช่นะคะ ค่อยๆเล่นนะคะ นับ 1 2 3 อย่าเร่ง แต่ที่เร่งเมื่อกี้มันเป็นวิดีโอที่ส้มโอเร่ง speed เพื่อให้วิดีโอมันดูได้เร็วนะคะ แล้วก็สั้นกระชับฉับไวนะคะ ไม่ใช่แบบว่าเล่นเร็วถ้าเล่นเร็วงั้นบาดเจ็บแน่นอนค่ะ ให้ระวังค่ะ ต่อไปค่ะไปเล่นอกกันค่ะ ต่อไปค่ะเป็นส่วนของการเล่นอกนะคะ ก็เป็นของแผ่นนี้เลยแผ่นใหญ่เลยนะคะ ของท่านี้ค่ะ เครื่องตัวนี้ คนที่จะมาออกกำลังเนี่ยให้ทำใจไว้ก่อนเลยนะคะ ผู้หญิงอ่ะ เสื้อจะขยับไซส์แน่นอนชุดในอะนะขยับไซส์แน่นอนคือเล็กลงแน่นอนค่ะ เพราะว่ามันเป็นในส่วนของเขาเรียกไขมันเนาะมันก็ออกไปแต่อกเราอ่ะก็จะเป็นเขาเรียกเป็นทรงสวยขึ้นนะคะ ก็ทำใจไว้นิดนึงหรือใครที่คิดว่าจะออกหนักๆแล้วมันลดแน่นอนก็ไปเสริมรอเลยค่ะอย่าไปกลัว ไปเป็นส่วนสุดท้ายค่ะ ก็คือส่วนของแขนหน้านะคะ แล้วเดี๋ยวตามด้วยแขนหลังค่ะ3เซต ต่อไปเป็นสุดท้ายแล้วค่ะ สุดท้ายท้ายสุดนะคะ แขนหลังค่ะ ใช้เครื่องตัวนี้ เฮ้ยแสบมากค่ะ แต่แสบอ่ะก็ยังมีความสุขแปลกมาก ตอนนี้คือเริ่มเสพติดแล้วนะคะ เข้ามายิม4วันติด จะพยายามมาให้ได้นะคะ พยายามมาให้ได้ 5 วันต่อสัปดาห์ แล้วก็หยุด2วันก็คือเสาร์อาทิตย์ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับขาหลังไหล่อกแล้วก็แขนนะคะ ตอนนี้กำลังจะต่อด้วยการ cardio เดินอีก 30 นาที แต่ถ้ารู้สึกว่าตัวเองยังเดินไหวอยู่ก็อาจจะปรับเป็น 40 นาทีนะคะ แต่สำคัญก็คือเรื่องของน้ำค่ะ ออกกำลังอย่าลืมจิบน้ำด้วยนะคะ น้ำสำคัญต่อร่างกายมากๆนะ เลือดไม่งั้นเลือดจะข้นเลือดจะหนืดนะคะ พยายามดื่มน้ำให้ได้เยอะๆด้วย ตอนนี้เรามา cardio กันค่ะ รีวิวสภาพร่างกายตัวเองนะคะ ในวันที่ 4 ค่ะ อันนี้จากที่เมื่อคืนกินเละเทะมากทั้งขนมปังปิ้ง แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวรอบดึกตอนเที่ยงคืนนะคะ เช้าก็ต้องมาเอาออกค่ะ ก็ต้องสู้ต่อไปค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 4 แล้วค่ะ แล้วเจอกันวันที่ 5 ค่ะ